ตอนนี้นะครับพี่ เอฟ ซี จากพิษณุโลกกลับแล้วนะครับอันนี้พี่ใหญ่จากหาดทับยานะครับมา คู่แทนนะครับ คู่แทนกับพี่อาร์ตหาดทับยานะครับมาด้วยกัน พี่ออมกับพี่ใหญ่เขาก็มาด้วยกันนะครับก็มาคู่เหมือนกันครับ ตึงจัดนะครับโอ้โหเขาเล่นตึง เล่นไม่มียุบนะครับ พูดไม่เยอะครับแต่กินเยอะ <laughs> ยิงรวมเลยยุเลยครับ <laughs> เสียวแต่ไม่เป็นไรนะครับแต่ใจเรามันเกินร้อย คำว่าหมดสะกดยากเอ้ยโอ้ยเชียร์อย่างเดียว ดูนะครับอันนี้มองแล้วนะครับมองเหลี่ยมนะครับว่าจะ ดูแล้วน่าจะกันขาวขึ้นนะครับ วิ่งฟิวโอ้โหเหลืองช่วยชีวิต ดูนะครับพี่ใหญ่หาดทับยาเขาจะเช็ดหรือเปล่า
ผมต้องสายแรงจัด
แรงไหม
น่าจะอยู่
ไอ้ชงเราเอ้ชงเบียร์พี่เลย พี่เริ่มเข้าขั้นแล้ว
เริ่มอะไรนะ
โอ้โห เอาวะ ลูกนี้นะครับกึ่งเช็ดกึ่งกันนะครับ
ไม่เห็น
น้ำเปล่า
แต่หัวหน้าเราก็ไม่ยันนะครับ
จะจริง
ผมเอาขวดใหญ่มาให้เลย
โอ้โห ชิบหายนึกว่าเข้าโคตรแม่น ลูกนี้
ร้อยสิบ
โอ้ย พี่อาร์ตจะกันยังไงครับกันขึ้นบนเลย
ไหนแก้วพี่ครับพี่ยก
นี่ไงแก้วพี่เออนั่นแหละแสมแข็งเยอะ
แต่ว่ามันคู่อยู่กับเก้าเลย
ผมก็กลับมาหุ้นกับพี่อาร์ตนะครับกลับมาเล่นเม็ดละหกนะครับเพราะว่า พี เอฟ ซี จากพิษณุโลกเขากลับไปแล้วนะครับกลับมาเหลือเม็ดหกนะครับตอนนี้ ผมสี่พี่อาร์ตยี่นะครับ พี่ใหญ่เขาเล่น คู่ขาเขาเล่นเองนะครับหกสิบนะครับ ส่วนพี่ออมเขาไม่ยั่นนะครับเม็ดสองสามร้อยเขาก็เล่นนะครับ โอ้โหไม่มีหมูก ไม่มีหมูก สุดๆนะครับแม่นจริงนะครับคนนี้นิ่งมาก นิ่งแบบไม่คุยไม่พูดไม่จา <laughs> นิ่งจริงครับวันนี้ยอมเลย
อ๋อนอก ร้อยหนึ่งเอามาแปด
เช็ดโอ้โห สุดๆ ตรงนะครับ สงสัยจะเล่นเม็ดแพงไม่ไหวเลยนะครับเขายิงเล่นยิงมานะครับคู่เขา เราอาจจะออกสภาพเดิมหรือเปล่า โอ้โหแม่นอีกลงอีก แม่นจริง มึงเอาหลอดดิ
มาหลอดหลอดมาโลดหลอดมาโลดพี่
มึงทิ้งหลอดอะ โอ้โหแล้วกูจะอืมเนี่ย
พี่เอา
มึงเอาหลอดไปล้างก่อน ไปล้างพี่ก่อน เออ
เขาฝากน้ำหมดแล้ว
กิน เออ มันจริงนะครับ โอ้โหเกือบเข้านะ เดี๋ยวโอเคนะครับใกล้เคียงนะครับเข้าหมก มันลูกมันไกลแล้วติดชิงด้วยนะครับ ดูนะครับพี่ใหญ่เรามา จะสด โอ้โหนั่นลูกติดชิงนะครับเขายังแบบ พยายามจะกระซวกนะครับ แต่ก็สู้เราไม่ได้ นะ อาร์ตหาดทับยา บัวไม่ลงนะครับเฉียดฉิว อยู่ยังไงเอาครับยาก รอดมา เอารอดไหมเออ
รู้หมดเลยเหรอพี่
ถึงมา ดูนะครับพี่ออม ลูกนี้นะครับก็อยู่ใกล้นะครับค่อนข้างจะยากนะครับแต่ไม่รู้พี่ออมเขาจะ โอ้โหเอ้า เข้าแล้วออกบันไลแล้ว สนุกอีกมั้ง
ลุกแล้วพี่
แม่เห็นว่าโอ้เข้าแล้วออกนะครับลูกนี้ไม่รู้แทงอ่อยหรือเปล่าครับไม่รู้ว่าเขาแทงจริงหรือแทงปลอมครับ บัวม้วนไปกินน้ำตาลนะครับ น้ำตาลตะกุกตะกิก
เดี๋ยวมารถทัวร์นี่ล่มเหมือนเดิม
เฮ้ยมัน
สปูด
ไม่เป็นไรมั้ง
เบาะเขารั่ว
เดี๋ยวรถมันล้มรู้
น้ำตาลไปกินเหลืองนะครับ บัว
ไม่ยกเลยอะรถลุงป่าไม่ยกห้าเลยอะ
เบาหยุดโอเคนะครับโอ้ย หัวหน้านะครับจากหาดทับยามาช่วยชีวิตนะครับ แทงให้ยับไปเลย โอ้โหไม่เอาครับ แต่ก็กันดีนะครับ โอ้แทงสี่หาลูกติดเขาก็ยับแล้ว ให้เขาฟอนี่หัวหน้า
แข่งแค่นี้ครับ
ฮะ ใช้ฝีมือร้อยไปเลยพี่ เอานะครับพี่อาร์ตหาดทับยามาอีกแล้ว มา สวย แต่ลูกไก่ครับเล็งยากนะครับ แต่พี่อาร์ตเขาก็ต้องใจไม่ต้องสู้อ่ะ คำว่าหมดสะกดยาก เออสวยกันสวยนะครับลูกนี้เราอย่าเข้านุกก็นะบันไลแล้วเสียเงินชัวร์ <laughs> อย่างนี้เสียเงินแน่ๆนุกครับพี่
ก็เป็นไรแล้วพี่
เสียเงินแน่ เขาเล่นแก้เต็มเม็ดไว้ก่อนนะครับ
ยังกลับอยู่ไหม
เสียลูกแก้เบม โอ้โห สวยนะ มามามาดิมาดิมาดิได้อยู่ ได้อยู่ ส่งมือไปแบบผางห้ามญาตินะครับเมื่อกี้บอกผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ ผางห้ามญาติ ลิฟต์เลยครับลูกนี้ ครูขานะครับเข้ามาด้วยกันนะครับหาดทับยาวแต่ว่าผมเล่นกับพี่อาร์ตนะครับ รอดูนะครับถ้าเกิดพี่เขาเสียโอ้โหไม่เสียเหลี่ยม กะว่าถ้าพี่เขาเสียเหลี่ยมเราจะเพิ่มเงินนะครับ แต่ว่าพี่เขาไม่เสียเหลี่ยม เราก็เพิ่มไม่ไหวนะครับ แม่นจริงนะครับ ทั้งคู่เลย ยิงพี่ออมนี่ออมดาราที่อย่างตึงเลยนะแม่นจัด มาแล้วนะครับดูครับเขาจะกันยังไงดูดิดูการกันเขานะครับ ขาวขึ้นบนนะเขาเน้นเขาเซฟขาวนะครับ มาแล้วครับพี่ใหญ่หาดทับยา เฮ้ยบัวเอาอย่างเดียวขาดเซฟขาวไปด้วย เห็นนะครับเห็นหน่อย กันดีหรือเปล่าขาวลง
เอาลง
ขาวลงครับ ยอมเอาขาวลงครับเพื่อกันนะครับ แหมถึงขั้นยอมเอาขาวลงนะครับ โอ้ยพีไอ้ไอ้ชิวไอ้ชิบหาย เอานี่ไก่นี่
ดีนะ ที่เห็นก่อน
เออเดี๋ยวก็น้ำเต็มเนาะ น้ำเงินติดชิ่งไหมถ้าไม่ติดชิ่งเจ็บนะครับ ไม่ติดนะครับ เจ็บหรือเปล่า น้ำเงินไม่ติดชิ่งนะครับ พี่ออมดาราเขาตึงสุดนะครับในจังหวะนี้ โอ้โห เกือบนะครับนิดเดียว เอาอะนะให้ลงนะ เออเอาให้ลงนะครับลูกนี้ ตอนนี้โดนเขากินจนยับเลยครับต้องช่วยกันเชียร์แล้วยับยุยี่เลยนะครับ ชมพูนะครับได้หรือเปล่า เอาแล้วเอาแล้วครับ ประภาพรไปไหนมาเนี่ย มึงไปไหนมา
ไปวัดมา
สุดยอดนะครับทำ เออแบบกู้สถานการณ์นะครับ อี พี นี้ก็จบไว้หน่อยนะครับโอ้โหเก้านาทีกว่า ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับ